แม่หม้ายป้ายแดง กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ บ้านหลังหนึ่งกำลังมีเสียงทะเลาะดังลั่นทั้งหมู่บ้าน และปรากฏว่านั่นเป็นเสียงของสองผัวเมีย ที่กำลังทะเลาะกันเรื่องลูก เพราะว่าทั้งสองคนนั้นทำงานอย่างหนักหน่วง มากเท่าไหร่แต่ก็เงินไม่เพียงพอ ต่อการที่จะนำมาเลี้ยงดูลูก เพราะทั้งสองเป็นคนมักจะใช้เงินฟุ่มเฟือย เก็บเงินไม่ค่อยอยู่ โดยทั้งสองผัวเมียมีนามว่า นางพลอยดาวกับนายไพบูลย์ และนางพลอยดาวมักจะนำเงินที่ได้จากการทำงานอย่างเหน็ดเหนื่อย เพื่อซื้อความสุขให้ตัวเอง ส่วนนายไพบูลย์นั้น ก็มักจะนำเงินที่ตนทำงานมาเช่นกัน แต่เอาไปดื่มน้ำเมา ซื้อจนกินทุกวันเมาไม้ไม่เว้นแต่ละวัน บางครั้งก็ชอบนำเงินไปเล่นสิ่งไม่ดี และเมื่อเป็นเช่นนี้ตลอดมา ระยะเวลาที่ใช้ชีวิตคู่กันอยู่ ทั้งสองก็มักจะทะเลาะเบาะแว้งกันและไม่เข้าใจกันอยู่บ่อยครั้ง พี่ก็เป็นแบบนี้ไปซะทุกวัน ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไป จะเอาเงินที่ไหนเลี้ยงลูกเล่า เราสองคนก็ไม่มีเงินทองมากมายขนาดนั้น พี่เลือกเอาเงินที่จะไปซื้อน้ำเมา แล้วไปเล่นอะไรที่ไม่ดี น้องก็ว่าแต่พี่ ดูตัวน้องเองเถิด ชอบเอาเงินไปซื้อหาความสุขใส่ตัวเอง เสื้อผ้าราคาแพงๆ มันคุ้มกันนักเหรอ ใส่ก็ใส่ได้เหมือนกันทั้งนั้นแหละ จะมาโทษพี่คนเดียวได้อย่างไร แต่เงินที่ฉันใช้ ฉันเอาไปซื้อของจำเป็น แต่พี่กลับเอาเงินไปใช้สุรุ่ยสุร่ายหมดไปมากมาย กับการกินน้ำเมาของพี่ พี่ไม่สงสารลูกบ้างเหรอ ทุกวันนี้เราสองคนก็แทบจะไม่มีเงินซื้อนมให้ลูกกินแล้วนะ นายไพบูลย์เกิดหงุดหงิดและอารมณ์ฉุนเฉียวกับคำพูดของผู้เป็นภรรยาตน และตัวของเขานั้นก็ไม่อยากที่จะสนใจเธอ ด้วยความโมโหเขาจึงเดินออกจากบ้านโดยไม่สนใจคำพูดของนางพลอยดาวแต่อย่างใด และนำเงินทั้งหมดออกไปเล่น อีกทั้งยังดื่มน้ำเมาเช่นเคย เฮ้ย ผัวแบบนี้ฉันไม่อยากมีเลยจริงๆ ฉันจะทำยังไงดีนะ ถึงจะได้หลุดพ้นจากคนแบบนี้ไปเสียที สงสารลูกจริงๆ หลังจากที่นายไพบูลย์ได้เดินออกจากบ้านไปแล้ว นางพลอยดาวก็ได้นำเงินที่เหลือของตนออกมาเพื่อไปซื้อของสวยๆงามๆอีกเช่นเคย ปล่อยให้ลูกของเธออยู่กับพี่เลี้ยงสองต่อสอง โดยที่ไม่คิดอะไรและไว้ใจพี่เลี้ยงคนนี้เป็นอย่างมาก แต่ในขณะนั้นเอง จู่ๆพี่เลี้ยงก็นั่งมองเด็ก ลูกของเจ้านายตน นั่นจึงทำให้เธอคิดไม่ดีขึ้น โดยพี่เลี้ยงเธออุ้มลูกสาวของนางพลอยดาวออกไป และค่อยๆย่องออกจากบ้านอย่างช้าๆ หลบสายตาชาวบ้านไม่ให้ใครคนอื่นพบเห็นได้ เมื่อทางสะดวก เธอจึงรีบเดินออกไปอย่างไร้ร่องรอย แต่แล้วในขณะที่นางพลอยดาวกำลังชมเสื้อผ้าเพลินๆ จู่ๆเธอได้รับข่าวร้ายจากชาวบ้าน ว่าผัวของเธอได้เสียชีวิตลงอย่างกระทันหัน เพราะมัวแต่นั่งดื่มน้ำเมา ข้าวปลาไม่ยอมกิน จึงเกิดทำให้ตับแข็ง ลมหายใจเฮือกสุดท้าย ในวงเล่าเขาก็สิ้นใจ แต่นางพลอยดาวได้ยินเช่นนั้น เธอไม่รู้สึกตกอกตกใจเลย อีกทั้งยังนั่งเฉยกับคำพูดชาวบ้านอีกด้วย นี่เองไม่ตกอกตกใจหน่อยหรือ ผัวของเองทั้งคนเลยหนา แล้วฉันจะต้องตกอกตกใจทำไมกันหรือ มันหมดลมหายใจไปแล้ว แล้วจะให้ฉันทำอย่างไร นั่นก็เป็นผลกรรมของมันทั้งนั้น ที่มัวแต่ดื่มน้ำเมา เอาเงินไปเล่นในสิ่งที่ไม่ดี สมควรแล้วล่ะ ที่ต้องเจอเช่นนี้ เอ็งสองคนผัวเมีย รักกันจริงๆหรือวะเนี่ย ทำไมไม่แยแส ไม่ห่วงใยกันเลย ฮะ ลูกก็มีทั้งคน เพิ่งเกิดมานั่น เอ็งไม่สงสารลูกเอ็งบ้างเลยเหรอ เฮ้ย เอ็งนี่นะจะกลายเป็นแม่หม้ายป้ายแดงเสียแล้วนะ เมื่อพลอยดาวได้ยินที่ชาวบ้านพูดเช่นนั้น เธอยังคงไม่แยแสและไม่สนใจอะไรทั้งสิ้น อีกทั้งยังยืนเลือกเสื้อผ้าต่อไป ถ้าป้าไม่ได้เป็นคนในครอบครัวของฉัน ป้าก็ไม่ต้องมายุ่ง ป้าไม่ได้เจออะไรอย่างฉันมาบ้าง ไม่รู้หรอก ก็คงจะถึงเวลาของมันแล้วละ ที่จะต้องเป็นแบบนั้น เราก็ต้องยอมรับนะ ปัจจุบันฉันก็มีลูกคนเดียวก็ดีแล้วนี่ นี่ก็มีผัวทำตัวไม่ดีอย่างนั้น วันๆเอาแต่กินน้ำเมา เฮ้ย ฉันไม่ไหวหรอก เมื่อผู้คนได้ยินในสิ่งที่พลอยดาวพูด ก็ทำให้พวกเขานั้นถึงกับส่ายหน้าและไม่เข้าใจกับทัศนคติของหญิงสาวที่คิดกับผัวของตนเช่นนี้ แต่อีกใจก็คงเข้าใจว่านางพลอยดาวอาจจะเจออะไรมากจริงๆ เธอจึงเป็นเช่นนี้เช่นกัน จนกระทั่งตกเย็น พลอยดาวได้เดินหอบข้าวของกลับบ้านอย่างมีความสุข ยิ้มแย้มแจ่มใส อีกทั้งยังกระโดดโลดเต้น พร้อมกับเดินหน้าเข้าบ้านหาลูกของตน แต่แล้วเมื่อเธอเดินเข้าไปในบ้าน ปรากฏว่าไม่เห็น และไม่พบลูกน้อยของเธอ รวมถึงพี่เลี้ยงด้วย นั่นจึงทำให้เธอสงสัยเป็นอย่างมาก พี่เลี้ยงเธอนำลูกของเธอไปไหน แต่คิดในใจว่า พี่เลี้ยงคงจะนำลูกเธอนั้นออกไปเดินเล่นข้างนอก เพื่อสูดอากาศเล่น เจนเอ้ย นางเจน แกเอาลูกของฉันไปไว้ไหน อยู่แถวนี้หรือเปล่า รีบๆพาลูกฉันกลับเข้าบ้านเดี๋ยวนี้ ป่านนี้คงจะหิวข้าวแย่แล้วละ ไม่ว่านางพลอยดาวจะตะโกนส่งเสียงเรียกพี่เลี้ยงอย่างไร ก็ไม่มีเสียงตอบรับกลับมา นั่นจึงทำให้เธอเริ่มใจสั่น และหวาดระแวงกลัวว่านางเจนพี่เลี้ยง จะพาลูกของเธอไปที่อื่น แต่แล้วในขณะที่นางพลอยดาวกำลังตกใจและวิตกกังวลเป็นอย่างมาก จู่ๆมีเพื่อนบ้านข้างๆนั้น เขาเดินมาหานางพลอยดาว แล้วก็ได้พูดขึ้นว่า กลับมาแล้วเหรอพลอยดาว พี่เห็นถือของเต็มไม้เต็มมือมาซะเยอะแยะเชียว ว่าแต่นางเจนได้พาลูกกลับมาบ้านแล้วหรือยัง พี่เห็นว่าก่อนหน้านี้ เจนทำตัวลับๆล่อๆ แล้วก็พาลูกของเธอออกไปไหนก็ไม่รู้ พี่ก็นึกว่าเจนมันพาลูกเธอกลับมาแล้ว ตอนแรกก็คิดว่าไปเดินเล่นเสียอีก ไม่รู้ป่านนี้มันพาลูกเธอไปเดินเล่นแถวไหนนะ ปกติแล้วฉันไม่อนุญาตให้เจนพาลูกของฉันออกไปเกินสองชั่วโมงนี่ แต่นี่มันก็เย็นแล้วนะ เธอยังไม่พาลูกฉันกลับมาบ้านอีก หรือจะเกิดเรื่องอะไรไม่ดีกับลูกฉัน นี่อย่าบอกนะว่านางเจนพาลูกฉันไปขายให้คนอื่น เมื่อเพื่อนบ้านได้ยินเช่นนั้น ก็ทำให้เธอตกใจเป็นอย่างมาก และไม่คิดว่าพี่เลี้ยงของนางพลอยดาวจะทำแบบนี้กับเธอได้ลงคอ แต่นั่นก็คงเป็นเพราะความสะเพร่าของนางพลอยดาว ที่มัวเอาแต่เที่ยวเตร่ไปวันๆ ไม่สนใจลูกของตนและไว้ใจพี่เลี้ยง ผู้เป็นคนอื่นมากเกินไป จนทำให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น จนเช้าวันรุ่งขึ้น นางพลอยดาวก็ไม่ได้เห็นหน้าเจนกลับมา อีกทั้งลูกน้อยของเธอเลยแต่อย่างใด และนั่นจึงทำให้เธอคิดว่า นางเจนน่าจะทำอย่างที่เธอคิดจริงๆ นั่นจึงทำให้เธอรู้สึกโมโหและโกรธตัวเอง ที่ไว้ใจพี่เลี้ยงมากเกินไป และตอนนี้ตัวเธอเองก็ไม่รู้ ว่าจะหาทางออกอย่างไรแล้ว และไม่รู้ว่าจะทำอะไรเป็นอย่างแรก ไม่มีแม้กระทั่งผัวอันเป็นที่รัก คอยให้คำปรึกษา เพราะตอนนี้นายไพบูลย์นั้นสิ้นลมหายใจจากไปแล้ว กลายเป็นว่าตอนนี้ นางพลอยดาวกลายเป็นแม่หม้ายป้ายแดง ไม่มีแม้กระทั่งผัวและลูกน้อย เมื่อไม่มีทางออก นางพลอยดาวไม่เหลือใครแล้ว เธอก็ได้แต่นอนร้องไห้ ไม่ยอมกินข้าวกินปลา ไม่ยอมแม้กระทั่งจะออกจากบ้าน เอาแต่หมกตัวอยู่ในห้อง จมกองน้ำตากับความผิดหวังที่ตนเองกระทำเกิดขึ้น ส่วนนางเจนที่ได้ลักเอาลูกน้อยของนางพลอยดาวไป เพื่อจะนำไปขายให้กับชายเศรษฐี เพราะตัวเขานั้นอยากจะมีลูกสาวให้กับภรรยาตน ด้วยความที่ภรรยาเขานั้นไม่สามารถจะมีบุตรให้กับเขาได้ แต่ก็ไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่า เด็กทารกที่นางเจนนำมาขายให้แก่เขานั้นถูกขโมยมา จึงรับเลี้ยงดูเจ้าเด็กผู้นี้ อีกทั้งจ่ายเงินให้แก่นางเจนเป็นจำนวนมาก เพราะคิดว่าเป็นลูกของเธอ นางเจนก็ได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข บนกองเงินกองทองเป็นเงินที่ได้จากการขายลูกของนางพลอยดาว จนกระทั่งระยะเวลาผ่านไป ยี่สิบห้า ปี นางพลอยดาวที่มัวแต่หมกเม็ด มัวแต่นอนจมอยู่กับความทุกข์อยู่ในบ้านหลังเก่า วันๆเอาแต่ร้องไห้ซึมเศร้าเสียใจ ชาวบ้านหลายต่อหลายคน ต้องการที่จะให้ความช่วยเหลือนางพลอยดาว เธอก็ไม่ต้องการที่จะรับมัน จนปัจจุบันตัวหญิงสาว กลายเป็นคนบ้าขาดสติ กลายเป็นคนสติไม่ดีเร่ร่อน ขอข้าวชาวบ้านกินไปวันๆ เพราะเธอนั้นเอาแต่คิดอยู่แค่เรื่องเดียว จนเกิดความฟุ้งซ่านทำให้เป็นบ้าไปในที่สุด นี่นะ กรรมของคนที่มันปล่อยปละละเลย ทิ้งลูกทิ้งผัว จนทำให้ตัวเองต้องกลายมาเป็นแบบนี้ ไม่น่าเลยจริงๆนางพลอยดาว แล้วป่านนี้ลูกของมันจะเป็นตายร้ายดีอย่างไรบ้างนะ ผลกรรมก็คงตามสนองนางพลอยดาวแล้วล่ะ จนตอนนี้ดูสิ มันกลายเป็นบ้าขาดสติ ข้าก็สงสารนางจริงๆ เป็นไปทั้งๆที่เป็นคนสวยหน้าตาดีซะด้วย นางเจนผีเลี้ยงก็ไม่น่าเลย นางก็คงจะได้รับผลกรรมไม่ต่างกันแหละ การที่ลักขโมยของคนอื่น ยิ่งลูกแล้ว เฮ้ย คนแบบนี้คงไม่มีวันเจริญหรอกนะ ถึงจะให้มีความสุขในช่วงแรก สุดท้ายมันก็ต้องจมมันกองทุกข์ ชาวบ้านต่างพากันพูดคุยถึงเรื่องพลอยดาว ที่กำลังเห็นว่าเธอนั้นกำลังนั่งกินข้าวที่ชาวบ้านมอบให้อย่างอร็ดอร่อย ด้วยความที่ชาวบ้านหลายต่อหลายคน รู้สึกสงสารพลอยดาวยิ่งนัก จึงมักจะนำอาหารให้เธอกินเป็นประจำทุกวัน เพราะตอนนี้ตัวเธอเองไม่เหลือใครแล้ว แม้กระทั่งครอบครัวก็ตัดทางปล่อยวัด เหตุเพราะเมื่อก่อนเธอทำตัวเกเรอย่างมาก จึงไม่มีใครสนใจ ณ บ้านเศรษฐีแห่งหนึ่ง ลูกของนางพลอยดาวได้เติบโตขึ้นมามีนามว่ากอย่า และปัจจุบันกอย่าก็อายุครบ ยี่สิบห้า ปีกว่า และเธอเองก็ได้มีแฟนหนุ่มว่านายพร้อม ปัจจุบันกอย่าได้มีชีวิตที่สุขสบาย บนกองเงินกองทอง มีใช้สบายทั้งชีวิต พ่อแม่เศรษฐีตามใจเธอทุกอย่างไม่ขัดอะไร เมื่อเธออยากได้อะไรก็มักจะได้เสมอ และนี่จึงเป็นบุญของเธอที่ได้มาใช้ชีวิตบนความสุขแห่งบ้านหลังนี้ และตัวเธอนั้นก็ไม่รู้เลยว่า ความจริงแล้วพ่อแม่แท้ๆจริงของเธอเป็นใคร และอีกไม่นานกอย่าก็จะเตรียมตัวแต่งงานกับนายพร้อมแล้ว ไปกันเถอะค่ะพี่พร้อม เราสองคนต้องไปซื้อของที่ตลาด เพื่อมาจัดเตรียมงานแต่งของเราอีกไม่กี่วันนี้นะคะ ได้เลยจ้ะ พี่พร้อมอยู่แล้ว เราสองคนรีบไปกันเถิดนะ นี่ก็เป็นเวลาเย็นมากแล้ว อีกไม่นาน เดี๋ยวตลาดคงจะปิดเอา พอพูดจบ กอย่าและนายพร้อมก็ได้เตรียมตัวออกเดินทางไปตลาดทันที จนกระทั่งสองคนเดินมาถึงที่ตลาดแล้ว ภายในระยะเวลาไม่นาน ในขณะที่ทั้งสองกำลังเลือกซื้อผลไม้ แต่แล้วจู่ๆกอย่าก็ถูกนางพลอยดาวสะกิดขาของเธอ แล้วก็ได้พูดขึ้นว่า ลูกแม่ ลูกแม่จริงๆด้วย หายไปไหนมา จำแม่ได้หรือไม่ แม่คิดถึงลูกแทบใจจะขาด แม่ขอโทษนะ ที่เมื่อก่อนแม่ทำตัวไม่ดี แม่ปล่อยปละละเลยลูก จนถูกไอ้นางเจนมันขโมยลูกไป แม่ผิดไปแล้ว แม่ผิดไปแล้วจริงๆลูก นางพลอยดาวที่เป็นบ้าสติเฟื่อง เขย่าขาลูก และเมื่อกอย่าได้เห็นว่านางพลอยดาวมีสภาพมอมแมม เสื้อผ้าขาดรุงรัง นั่นจึงทำให้เธอตกใจเป็นอย่างมาก คิดว่าหญิงคนนี้เป็นบ้าสติไม่ดี ด้วยความที่กลัวอันตรายจะเกิดขึ้นกับตัว เธอจึงรีบวิ่งหลบอยู่ด้านหลังของแฟนหนุ่มตนเอง นี่ป้า เป็นใครกันหรือจ๊ะ ทำไมเรียกฉันว่าลูกเช่นนี้ ฉันไม่ใช่ลูกป้าหรอกนะ ใจเย็นๆก่อนนะ กอย่า พี่ว่าเธอน่าสงสาร ดูท่าทางเธอคงจะคิดถึงลูกมากเลยล่ะ เธอถึงกลายเป็นคนสติไม่ดีแบบนี้ กอย่าไม่ต้องกลัวไปหรอกนะ มีพี่อยู่ทั้งคน พี่ไม่ปล่อยให้น้อง ต้องถูกเธอทำอะไรเป็นแน่ คุณป้าครับ นี่ไม่ใช่ลูกของคุณป้าหรอกนะ ผมรบกวนคุณป้าอย่ามารบกวนเธอเลยนะครับ ผมกำลังจะซื้อของ ถ้าไม่เช่นนั้นคุณป้าก็รับเงินนี้ไว้เถิด ไว้ซื้อข้าวกิน นางพลอยดาวก็ยังคงไม่ยอมรับเงินที่นายพร้อมยื่นให้เธอ เธอยังคงร้องไห้งองแงเหมือนเด็ก พูดคำเดิมๆซ้ำๆว่าลูกแม่ลูกแม่ นั่นจึงทำให้นายพร้อมก็รู้สึกสงสารหญิงสาวเป็นอย่างมาก แต่แล้วในขณะนั้น พ่อแม่เศรษฐีของกอย่าก็ได้เดินมาพร้อมกัน ชาวบ้านจึงเข้ามาห้ามปรามนางพลอยดาวเพื่อไม่ให้ไปยุ่งกับกอย่า ว้าย ตายแล้ว นางพลอยดาว แกจะมาชี้นิ้วบอกคนโน้นคนนี้เป็นลูกแกไม่ได้หรอกนะ ต้องขอโทษพวกคุณคุณด้วยนะคะ คือว่าเธอคนนี้มันสติไม่ดี เลยมองว่าคนโน้นคนนี้เป็นลูกของมันไปหมด เพราะเมื่อ ยี่สิบห้า ปีก่อน พี่เลี้ยงมัน ขโมยลูกมันไป ไม่รู้ป่านนี้เป็นตาร้ายดียังไง วันนั้นผัวของมันก็ดันตายไปพร้อมๆกันด้วย เลยทำให้มันเป็นโรคซึมเศร้า และกลายเป็นบ้าสติไม่ดีแบบนี้ละจ้า พวกฉันต้องขอโทษแทนนางพลอยดาวจริงๆนะจ๊ะ และเมื่อเศรษฐีทั้งครอบครัว กอย่ารวมถึงนายพร้อมได้ยินเรื่องราวที่ชาวบ้านเล่า นั่นยิ่งทำให้พวกเขาเห็นใจ และไม่คิดอะไรกับการกระทำของเธอในครั้งนี้ อีกทั้งยินดีจะช่วยเหลือพลอยดาวอีกด้วย น่าสงสารเสียจริง ช่างใจจืดใจดำยิ่งนัก ลูกของป้าเขา ใครทำกับเขาเช่นนี้นะ เฮ้ย มนุษย์เรา ทำไมถึงเป็นอย่างนี้ แต่แล้วในขณะนั้นเอง จู่ๆชาวบ้านกลุ่มหนึ่ง จับตัวนางเจนและเดินเข้ามา ในขณะที่กำลังเกิดความวุ่นวายอยู่ และชาวบ้านทุกคนก็ได้เค้นเอาความจริงจากปากของนางเจน ให้พูดให้ทุกคนฟัง เรื่องลูกของนางพลอยดาวว่านำไปไว้ไหนกันแน่ และเมื่อทั้งสองสามีภรรยาเศรษฐี เห็นว่านางเจนถูกจับตัวมา นั่นก็ทำให้พวกเขาตกใจอย่างมาก เพราะเมื่อยี่สิบปีก่อนนั้น เขาจำได้ว่าหญิงคนนี้ได้นำลูกมาขายให้แก่ตน เอ็งบอกทุกคนไปสิ ว่าเอ็งนำลูกของนางพลอยดาวไปไหนฮะนางเจน หาตัวยากเสียจริง ดีนะข้าจำได้ วันนี้เห็นแกมาซื้อของ เอ็งมาขอโทษนางพลอยดาวเดี๋ยวนี้ แล้วเอ็งก็รีบพูดมา ว่าลูกของมันไปไหน ไม่เช่นนั้นพวกข้าจะส่งเอ็งให้ตำรวจเลย และเมื่อนางเจนได้ยินชาวบ้านกดดันเธอหลายต่อหลายครั้ง อีกทั้งกลัวชาวบ้านจะทำร้าย เธอจึงยอมสารภาพออกมาว่าเธอนั้นได้ขโมยลูกนางพลอยดาวไปจริงๆ และได้ขายให้กับเศรษฐีสองคนนี้ที่ยืนอยู่ตรงหน้าเธอ และเมื่อเป็นเช่นนั้น ทุกคนก็ต่างตกใจและตกตะลึงกับเรื่องที่เกิดขึ้น รวมถึงตัวกอย่าด้วย ทุกคนก็ได้รู้ว่า ลูกสาวที่สูญหายของพลอยดาวนั้น ก็คือกอย่าที่เป็นลูกบุญธรรมของเศรษฐีทั้งคู่ จริงๆแล้ว แม่ที่แท้จริงของฉันคือป้าคนนี้หรือ แม่จ๋า ลูกอยู่นี่ ถึงอย่างไรก็ต้องเอานางคนนี้เข้าคุกให้ได้ บางอาจมาพากลูกจากแม่ไป จนทำให้แม่ต้องกลายเป็นแบบนี้ ลูกจะไม่มีวันให้อภัยคนอย่างนี้เลย และเมื่อกอย่าได้รับรู้ความจริง ตัวเธอเองก็ไม่ได้รังเกียจแม่ของเธอ ที่มีสภาพเช่นนี้เลยแต่อย่างใด อีกทั้งยังรู้สึกสงสารและเห็นอกเห็นใจที่แม่ของเธอนั้นต้องเสียใจทุกข์ทรมานมากว่า ยี่สิบห้า ปีกว่า อีกทั้งสองสามีภรรยาเศรษฐีก็รู้สึกสงสารนางพลอยดาวเช่นกัน และยืนกรานที่จะเค้นเอาความจริงกับนางเจนให้ถึงที่สุด แม่จ๋าพ่อจ๋าถึงอย่างไรแล้ว ลูกขอเอาแม่แท้ๆของลูกคนนี้ไปอยู่ที่บ้านของเราจะได้ไหมจ๊ะ หากจะให้แม่อยู่แบบนี้ต่อไป ลูกไม่สามารถทนเห็นได้จริงๆ ไหนๆก็จะถึงวันงานแต่งของลูกแล้ว พี่พร้อม พี่พร้อมไม่รังเกียจแม่ของฉันใช่ไหมจ๊ะ สองสามีภรรยาเศรษฐีและนายพร้อม ก็ไม่ได้ปฏิเสธแต่อย่างใด เพราะตัวเขาทั้งสอง อีกทั้งนายพร้อมก็รักกอย่า เศรษฐีสองผัวเมียนั้น รักเธอเหมือนลูกแท้ๆ และไม่รังเกียจนางพลอยดาว จึงได้รับไปอยู่ด้วยกันกับลูกสาวของตนเช่นกัน และพร้อมยินดีที่จะช่วยดูแลพลอยดาวตลอดชีวิต และพยายามรักษาเธอให้หายดี นี่แหละนะ สายใยของความเป็นแม่ลูก ต่อให้จะกลายเป็นคนสติไม่ดีไปแล้ว เธอก็ยังคงจำลูกของตนเองได้ หลังจากนั้นพวกเขาก็ได้ไปอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขตลอดไป จงอย่าไว้ใจทาง อย่าวางใจคน อย่าปล่อยปละละเลยกับคนสำคัญ อีกทั้งอย่ามัวแต่รักสนุก เพราะถ้าวันใดวันหนึ่ง ตนทำอะไรผิดพลาดลงไปแล้ว อาจไม่มีโอกาสที่จะได้กลับไปแก้ไขมันอีกต่อไปก็เป็นได้ จบแล้วนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังนิทาน Looksom ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงาน ได้มีแรงใจทำนิทานเรื่องเล่าดีๆต่อๆไปด้วยนะคะ หากมีตรงไหนผิดพลาดประการใดไปบ้าง ก็ต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอขอบคุณค่ะ